ครับสวัสดีครับ Banna Garage นะครับ long weekend นะครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับ จริงๆก็กะว่าถ้าไม่มีนัดลูกค้าผมก็จะแวบแล้วนะ เพราะว่าผมอยากขี่รถก่อนที่อากาศมันจะร้อนมากนะครับ อันนี้ก็มี Honda Lead มานะครับ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ สองพันยี่สิบสาม นะครับ มาติดตั้งนะครับ ติดตั้ง Öhlins อ้าวแกะไปโน่นแล้ว เดี๋ยวเราทำ Lead ก่อนนะครับ ไปครับลงมือทำงานกัน ครับมาดูต่อที่โต๊ะทำงานครับ โช้คของ Honda Lead นะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีความจำเป็นที่เราจะต้องไปเปลี่ยนสปริง <coughs> เพราะว่ามันเป็นรถที่มีขนาดเล็กระยะยุบมีเล็กน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไปเปลี่ยนสปริงโหลดอีกนะครับ มันก็จะยิ่งระยะยุบยิ่งหายนะครับ หรือถ้าไปใส่สปริงเอ่อสปริงที่เขาทำกันเอาเองอะนะ เอาเหล็กมาม้วนกันทำเป็นขดๆก็ไม่ได้คุณภาพนะครับ ผมยังไม่เจอแบรนด์ไหนที่ทำออกมาแล้วได้คุณภาพเว้นอ่า วาย เอส กับ Öhlins นะครับ ก็เลือกใช้ตามอัธยาศัยนะครับ สั่งซื้อได้ทั้งสองค่ายนะครับ ผมเป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่นะครับ ถ้างบน้อยนะครับ ก็ใช้สปริงเดิมนะครับ เนี่ยใช้สปริงเดิม คุณภาพดีนะครับ เหล็กน่าเชื่อถือนะครับ ผมเคยถอดของ Honda Wave มาให้ดูนะ อายุ สิบยี่สิบ ปีนะ สปริงก็ไม่ได้ทรุดไม่ได้เอียงอะไรตรงไหนนะฮะ ก็ยังใช้งานได้ ก็เป็นข้อพิสูจน์ให้เห็นอย่างหนึ่งว่าของที่ติดมากับรถนะครับ คุณภาพดีอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ ไม่จำเป็นไม่มีเหตุผลเงื่อนไขที่เราจะต้องไปเปลี่ยน ก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับ นี่คือคอนเซ็ปต์ของการทำร้านของผมนะครับ ผมไม่ได้ขยันขายนะครับ ผมไม่ใช่พ่อค้าที่ดีนะฮะเป็นช่างเทคนิคที่ดี นี่คือเอ่อที่ผมตั้งใจเอาไว้นะ คอนเซ็ปต์ที่ผมตั้งใจเอาไว้ในการทำ shop ของผมนะ ไปครับลงมือถอดทำความสะอาดภายในกัน น้ำมันดำนะครับ ครับก็ setting เรียบร้อยนะครับสำหรับโช้คของ Lead นะครับ น้ำมันของ Öhlins นะครับ ใครที่เน้นของถูกนะครับ ผมรับประกันว่าคุณจะโดนของดีมาแน่นอนนะครับ คุณจะไม่มีทางได้โช้คนุ่มๆนะด้วยประสิทธิภาพของน้ำมันระดับระดับโลกนะครับ ใช่ไหมครับอังเปา <laughs> เออนะ วันนี้วันนี้วันนี้น้องมาช่วย <laughs> ออกสื่อออกสื่อ ไปครับ ติดตั้งใส่รถกันนะครับ ครับเราก็ทำการติดตั้งเข้าไปในรถเรียบร้อยนะไข torque น็อตแผงคอเรียบร้อย ใส่บังโคลนนะครับ ใส่ล้อใส่คาลิเปอร์เบรกนะ ทุกอย่างทำด้วยมือหมดนะ ต่อไปก็จะมาไข torque น็อตตรงนี้กัน สามจุดสี่จุดตรงนี้นะครับ น็อตเพลาล้อนะครับ น็อตคาลิปเปอร์เบรกนะครับ ก็ เรียบร้อยนะครับสำหรับการ setting โช้คหน้า Honda Lead นะครับ อันนี้เราก็ใช้ประแจ torque นะสาม สาม สองขนาดนะ เพื่อแรงที่เหมาะสมนะครับ เดี๋ยวเราไปปรับโช้คหลังกันครับ